ไม่ได้จดทะเบียนสมรสสามีสามารถใช้วิธีติดตามบุตรได้ไหมคะเขาเรียกว่าเป็นวีซ่าอุปการะบุตรครับเพราะว่าจะได้ อธิบายให้ถูกต้องตรงตามที่ประเด็นที่เราจะคุยกันนะก็คือฝ่ายสามีที่เป็นคนต่างด้าวเนี่ยต้องมีหนังสือเดินทางเดินทางเข้ามาประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับ สำหรับเอกสารที่จะใช้ยื่นเพื่อขอวีซ่าอุปการะบุตรนะครับคนต่างด้าวจะต้องมีหนึ่งหนังสือเดินทางสองหนังสือที่รับรองมาจากธนาคารว่ามีเงินฝากในบัญชีธนาคารนะครับเป็นธนาคารไทยนะธนาคารอะไรก็ได้ว่ามีเงินฝากไม่น้อยกว่า สี่แสน บาทเรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดระยะเวลานะครับว่าต้องฝากมาแล้วเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ อันที่สามก็คือจะต้องมีสูติบัตรนะครับหรือว่าใบเกิดลูกนะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกอย่างที่สี่นะรูปถ่ายขนาดสองนิ้วสองรูปนะที่ยังต้องใช้อยู่อย่างที่ห้าก็คือเงินค่าธรรมเนียม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของคนไทยหรือว่าของภรรยาที่เราไปอยู่ที่บ้านเขาไปยื่นคำร้องขออยู่ต่อที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดในพื้นที่ที่คนต่างด้าวจะไปอยู่นะครับจะไปอยู่กับลูกนะเขาเรียกว่าวีซ่าอุปการะบุตรนะครับถ้าผ่านการพิจารณาก็จะได้รับอนุญาตให้อยู่ครั้งละหนึ่งปีรับอนุญาตแล้วไม่ได้เดินทางออกไปไหนเลยตลอดระยะเวลาที่เกินกว่าเก้าสิบวันก็ให้ไปรายงานตัวเก้าสิบวันทุกเก้าสิบวันนะครับถ้าไม่ไปก็จะมีความผิดเป็นโทษปรับ หรือว่าถ้าเราจะเดินทางออกกลับไปต่างประเทศหรือจะเดินทางไปประเทศไหนก็แล้วแต่ก็ยื่นขอวีซ่ารักษาสิทธิ์ไว้ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า non re-entry visa นั่นแหละนะครับแล้วเจ้าบ้านนะครับถ้ารับคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับจะอยู่นานแค่ไหนจะอยู่ประเดี๋ยวประดาวหรือไปอยู่แค่คืนสองคืนอย่างเงี้ยก็ต้องไปแจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเช่นกันนะครับซึ่งถ้าไม่ไปแจ้งก็จะมีโทษปรับนะครับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยื่นคำร้องขออยู่ต่อการได้รับอนุญาตให้อยู่หนึ่งปีการไปแจ้งที่พักนะครับหรือว่าการรายงานตัวเก้าสิบวันอะไรต่างๆเนี่ยถ้าทำได้อย่างนี้ทั้งหมดถือว่า perfect มากๆเลยเป็นการอยู่ในประเทศไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะเลยนะครับ